เวรกรรมมีจริง มันไม่ใช่เพียงความเชื่อ หากแต่คือผลแห่งการกระทำที่เราสร้างไว้ทั้งทางกาย วาจา และใจ เมื่อทำสิ่งใดไว้ดีหรือร้าย สิ่งนั้นย่อมย้อนกลับมาอย่างมีเหตุและผล ไม่ใช่เพราะใครลงโทษ แต่เพราะเราคือผู้ก่อกรรมเอง บางคนอาจสงสัยว่า ทำไมคนดีถึงลำบาก ทำไมคนไม่ดีถึงร่ำรวย แต่หากเข้าใจเรื่องกรรมอย่างลึกซึ้ง จะรู้ว่าผลของกรรมไม่ได้เกิดทันทีเสมอไป บางกรรมตามมาเร็ว บางกรรมรอเวลา บางกรรมอาจรอชาติหน้า และบางกรรมก็ส่งผลต่อจิตใจทันที โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราเข้าใจว่าเวรกรรมมีจริง เราจะระวังคำพูด เราจะระวังการกระทำ เราจะระวังแม้แต่ความคิด เพราะทุกสิ่งที่ทำลงไป ล้วนเป็นพลังที่ส่งผลต่อชีวิตเราเองในอนาคต เราจึงควรเร่งสร้างกรรมดีตั้งแต่วันนี้ ด้วยเมต